ต่อจากนี้ไปขอเชิญพบกับรายการ ประตูมขสู่ชุมชน รายการสาระดีๆ จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น รายการนี้ออกอากาศเป็นประจำทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี ตั้งแต่เวลา 6:30 น.ถึง 7 น.ทาง FM 103 MHz แห่งนี้ ผลิตรายการโดย ศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น ดำเนินรายการโดยรองศาสตราจารย์ ดร.ธีระฤทธิรอด
สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมครับ รายการประตูมขสู่ชุมชน กลับมาพบกับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับรายการประตูมขสู่ชุมชน ผลิตรายการโดยศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ รายการนี้เป็นรายการเพื่อสาธารณะนะครับ ท่านผู้ฟังหรือท่านผู้ชมที่จะนำรายการหรือนำเสียงหรือ YouTube รายการของเราไปเผยแพร่เราไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ สำหรับรายการวันนี้นะครับ เราจะคุยกันเรื่องซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับสุภาพสตรีเป็นหลักนะครับ ซึ่งวันนี้เรามีท่านวิทยากรซึ่งเป็นสูตินรีแพทย์นะครับ คือท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์บัณฑิตชุมวรฐายีนะครับ จากภาควิชาสูตินรีเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เรามาทักทายท่านวิทยากรกันก่อนนะครับ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ยินดีมากแล้วก็ขอบคุณอาจารย์มากนะครับ
ครับยินดีเช่นกันครับ
ทราบว่าอาจารย์เพิ่ง ยังไม่ทันหายเหนื่อยออกมาจากห้องผ่าตัดนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องแนวทางการคัดกรองผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูกนะครับ ซึ่ง ก็เป็นเรื่องน่ากลัว เอาคำว่ามะเร็งปากมดลูกมีความน่ากลัวหรือ เป็นกันเยอะไหมครับ อาจารย์ครับ
เป็นโรคที่เป็นกันเยอะที่สุดในสตรีไทยเลยก็ว่าได้นะครับอันนี้เรื่องของทั่วประเทศนะครับ
ครับ ครับ
ก็มีสถิติล่าสุดในปี 2010 คือเมื่อ 3 ปีที่แล้ว โดยสถาบันมะเร็งแห่งชาติเก็บมาเนี่ยพบว่าเป็นปีแรกซึ่งมีผู้ป่วยมะเร็งเต้านมล้ำหน้ามะเร็งปากมดลูกเป็นครั้งแรกนะครับ
ครับ
แต่ว่ามันอาจจะยังไม่นิ่งก็ได้ครับ ในอนาคตอีก 3 ปี 6 ปีข้างหน้า มันอาจจะพบว่า ลดลงมาต่ำกว่ามะเร็งปากมดลูกเหมือนเดิมก็ได้ครับ
ทีนี้ ความทุกข์ทรมานหรือมันจะยังไงครับตายอย่างเดียวหรือว่ามีทางรักษายังไงไหมครับ
โดยเฉลี่ยแล้วนะครับ เราจะเจอผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูกเนี่ยรายใหม่ประมาณปีละ 10,000 รายนะครับ
ทั่วประเทศไทย
ใช่ครับซึ่ง
ครับผม
อัตราตายโดยเฉลี่ยก็ประมาณ 50% หรือครึ่งหนึ่งนะฮะ เสียชีวิตภายใน
ฟังแล้วใจหาย
5 ปีครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเรามักจะเจอระยะที่ 2 ที่ 3 ขึ้นไปแล้วซึ่งมันก็ช้าไปแล้วนะครับ
ครับ
ทั้งที่จริงๆแล้วโรคนี้ป้องกันได้ครับ มันน่าเสียดายมากๆเลยขอเพียงแต่ว่าได้ไปเช็คมะเร็งประจำปีเท่านั้นเองในสตรีที่มีเพศสัมพันธ์แล้วนะครับก็จะสามารถป้องกันโรคนี้ได้อย่างแน่นอน
ครับ
แน่นอนนี่ผมไม่ได้หมายความว่า 100% นะครับแต่ว่ามันก็ได้สัก 95% ขึ้นไปนะครับ
ครับ ทีนี้อาจารย์ก็เป็นอาจารย์แพทย์ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นตรงนี้เนี่ยมีผู้ป่วยแบบ ยังไงครับอาจารย์ครับมันเยอะหรือว่ามันสมมติมาแล้วเนี่ยจะต้องคัดกรองยังไงอาจารย์มีแนวทางจะบอกท่านผู้ฟังยังไงบ้างครับ
สำหรับสตรีทั่วๆไปนะครับทางราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์ซึ่งเป็นผู้ดูแลการฝึกอบรมแพทย์เฉพาะทางด้านสูตินรีเวช
ครับ
ของประเทศไทยได้แนะนำเอาไว้แล้วนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับว่า วิธีการตรวจคัดกรองในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่3วิธี
ครับ
ครับวิธีที่ทางกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ทบวงมหาวิทยาลัยใช้เนี่ย ก็เป็นหลักเลยนะครับก็คือ Pap smear แล้วก็ VIA
ครับ
ครับซึ่งผมก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน VIA คนหนึ่งนะครับหลายท่านอาจจะยังไม่เคยได้ยินแต่ว่าได้มีการใช้ในประเทศไทยมาตั้งแต่ปี
ครับ
2000 แล้ว
อืม
ตอนนี้ก็ 13 ปีแล้วนะครับ
ครับ
สำหรับวิธีที่ 3 ก็คือ HPV testing นะวิธีนี้เนี่ย
ครับ
ก็เข้ามาในประเทศไทยร่วมๆ 20 ปีแล้วเช่นเดียวกันแต่ว่ามันมีราคาแพงแล้วก็ผู้ที่ต้องการตรวจต้องจ่ายเงินเองนะครับมันก็เลยยังไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่
อืม
ถึงแม้ว่ามันมีความไวสูงนะครับในการที่จะตรวจหาว่ามันมีเชื้อซึ่งก่อมะเร็งปากมดลูกได้ไหมในอนาคตเนี่ยที่เราเรียกว่าเชื้อ HPV
ครับ
อย่าสับสนนะครับมันไม่ใช่ HIV นะครับคนละตัวกันนะครับ
อ่า ครับ
เชื้อตัวนี้เจอบ่อยมากในผู้หญิงเกือบทุกคนที่มีเพศสัมพันธ์ต้องติดละครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ
ครับ
ยกเว้นว่าสามีนั้นเนี่ย ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์กับหญิงอื่นเลยนะครับก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าผู้หญิงคนนั้นจะไม่มี ยากไหมครับ
ยาก
ยากนะครับนะผู้ชายไทยนี่หาที่ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์เลยยากนะครับ
ครับ
ก็ เอาเป็นว่าทั้งที่ไม่มีอาการละกันนะครับก็ควรจะตรวจนะ ตั้งแต่อายุ 25 ปีขึ้นไปนะครับ ในสตรีที่มีเพศสัมพันธ์แล้ว หรืออายุ 30 ปีขึ้นไปนะในสตรีที่ยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์อันนี้ทางราชวิทยาลัยแนะนำนะครับไม่ใช่ผมแนะนำนะ
ครับ
แล้วก็เขียน ระยะห่างเอาไว้ด้วยนะครับที่เหมาะสมก็คือสำหรับ วิธี แพปสเมียร์เนี่ยทุก 2 ปีนะครับถ้าวิธีตรวจหาเชื้อ HPV ซึ่งแพงอย่างที่กล่าวไปแล้วเนี่ยทุก 3 ปีได้นะครับแต่ถ้าเป็นวิธี VIA ตรวจทุก 5 ปีได้เลยนะครับเพราะว่ามันมีความไวค่อนข้างสูงนะครับ โอกาสที่จะปกติแล้วเนี่ยมีรอยโรคต่ำมากนะครับ เขาเรียกว่า มั่นใจได้เลยถ้าตรวจแล้วปกติแต่ถ้าตรวจแล้วผิดปกติก็อาจจะไม่ได้มีรอยโรคอะไรที่ชัดเจนนะครับ วิธี แพปสเมียร์เนี่ยคงเคยได้ยินกันมาบ้างว่าจะต้องใช้เวลาประมาณ1 เดือนถึง 3 เดือนนะครับกว่าจะทราบผล หลังจากที่ไปเช็ค
ครับ
หรือว่าไปตรวจสุขภาพประจำปี เพื่อดูว่ามีรอยโรคระยะก่อนมะเร็งหรือไม่เนี่ยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นวิธี VIA เนี่ยรู้ผลทันทีนะครับ
ครับ
เพียงแต่ป้ายน้ำส้มสายชูเหมือนอย่างที่เรารับประทานกันอยู่ในก๋วยเตี๋ยวนะฮะหรือว่าน้ำส้มสายชู
ครับ ปรุงอาหาร
ซึ่งใช้ในปรุงอาหารนั่นเองมักจะมีความเข้มข้นในระดับที่พอดีอยู่แล้วก็คือประมาณ
ครับ
5% ครับ
ใช่ครับ
3-5% ถือว่าใช้ได้นะครับป้ายแล้วก็รอดู1นาทีนะครับเราฝึกอบรมพยาบาลมาถึงตอนนี้ประมาณ 1,500 คนแล้วนะครับ
ครับ
กระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับ ถ้าตรวจด้วยวิธีนี้แล้วรอ1นาทีแล้วทราบผลก็จะสบายใจไปอีก5ปีเลยนะครับ
ก็น่าจะราคาถูกมากเลยแค่ป้ายด้วยน้ำส้มสายชู
แน่นอนครับคำนวณแล้วก็ตกราคาต้นทุนนะครับประมาณ 30-50 บาทเท่านั้นเองแต่แน่นอนว่าถ้าตรวจทุก5ปีก็ไม่ได้ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ด้วยสิทธิการรักษาของแต่ละท่านครับ
ครับ ก็ฟังแล้วเนี่ยท่านผู้ฟังทั้งหมดครับคือฟังแล้ว หากเป็นโรคมะเร็งปากมดลูกนะครับก็ 50% เสียชีวิต
ใช่ครับ
ภายใน5ปีอย่างที่อาจารย์ว่าฟังแล้วก็ ใจหายนะครับว่าถ้าเกิดญาติของเราหรือคู่สมรสซึ่งอยู่ด้วยกันมาแล้วมีอันเป็นไปซึ่งแค่5ปีก็จะตายจากกันไปนะครับ อันนี้อาจารย์ก็บอกว่ามีวิธีคัดกรองโดยการตรวจหลายๆแบบที่ศรีนครินทร์นี่มีทั้ง3วิธีไหมครับอาจารย์
ใช่ครับมีทั้ง3วิธีเลยนะครับ
มีทั้ง3 วิธี
โดยในการออกตรวจในชุมชนเนี่ยโรงพยาบาลศรีนครินทร์จะใช้วิธี VIA
ครับอืม
เป็นหลักเลยนะครับ เราจะไม่ได้ทำวิธีอื่นเลยแต่ว่าถ้าตั้งรับอยู่ที่โรงพยาบาลเราจะใช้วิธีแพปสเมียร์เป็นหลักนะครับ
อืม
สำหรับสตรีบางท่านที่ยินดีจ่าย ในเรื่องการตรวจหาเชื้อ HPV ซึ่งจริงๆเราไม่ได้ส่งเสริมนะครับราชวิทยาลัยก็ไม่ได้แนะนำว่าจำเป็นแต่อย่างใดแต่สตรีบางท่านมีความรู้ครับเราอยากจะได้วิธีนี้จริงๆ
อืม
เราตรวจให้ได้ครับเรามีรองรับอยู่ครับ
ครับครับก็ถือเป็นหน่วยงานที่มีความ ทันสมัยนะครับมีทุกวิธีที่จะสามารถให้บริการกับพี่น้องประชาชนได้ดังนั้นถ้าท่านผู้ฟังหรือผู้สนใจที่จะมาตรวจเพื่อ เป็นการ รักษาหรือป้องกันดีกว่านะครับที่จะ ไม่ให้เป็นโรคมะเร็งปากมดลูกก็จะเป็นโอกาสที่ดีนะครับซึ่งมีบริการทุกวันใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ทุกวันเวลาราชการครับสำหรับนอกเวลาเนี่ยก็จะมี
ครับ
จันทร์ถึงเสาร์ครับ
ครับ
ครับจันทร์ถึงเสาร์
ครับอาจารย์ครับเนื่องจากว่าฟังดูแล้วเนี่ยมะเร็งปากมดลูกเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับคู่สมรส
ครับ
หรือคู่นอนเนี่ยแหละ ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งสมมติฝ่ายรับคือฝ่ายหญิง แล้วฝ่ายชายเป็นฝ่ายกระทำอย่างเงี้ยมันจะต้องยังไงไหมครับมันจะต้องมีการระวังช่วยกันยังไงไหมครับ
พูดไปแล้วเดี๋ยวครอบครัวเล่าฉานนะครับอาจารย์ครับ
ไม่คือถ้าเป็นความรู้ก็น่าจะเกิดประโยชน์ทั้งสองฝ่ายในการป้องกันรักษานะครับ
ครับ จริงๆแล้วโรคนี้เนี่ยจะว่าตัวแพร่เชื้อเป็นฝ่ายสามีก็จะ ว่าได้นะครับไม่ผิดเลยนะครับ
ครับ ครับ
ก็อย่างที่ตอนต้นรายการผมบอกไว้แล้วว่า ก็ ถ้ามีเพศสัมพันธ์ผู้หญิงถึงจะเริ่มติดนะครับติดมาจากใครก็ติดมาจากสามีนั่นเอง
ครับ ครับ ครับ
สามีติดมาจากใครก็ติดมาจากหญิงอื่นนั่นเองนะครับ
อืม
โอกาสที่จะติดมาจากคุณแม่เมื่อตอนเกิดแล้วยังอยู่มาจนกระทั่งเป็นหนุ่มหรือเป็นผู้ใหญ่นี่น้อยมากนะครับ
อืม
ประมาณ 1% เท่านั้นเองที่เหลือ
ครับ
99% พูดได้เลยว่าติดมาจากคู่นอนคนก่อนๆนะครับ
ครับ
การใส่ถุงยางอนามัยในกรณีของ HIV หรือโรคเอดส์ที่เรารู้จักกันเนี่ยถ้าถุงไม่แตกซะหรือใช้ผิดไม่ผิดวิธีนะครับ
ครับ
มันก็ไม่มีปัญหาเรื่องติดเชื้ออย่างแน่นอนนะครับ
ครับ
แต่ในกรณีของ HPV หรือเชื้อไวรัสที่ก่อมะเร็งปากมดลูกนี่ไม่ใช่เลยนะครับ มันครึ่งๆนะครับต่อให้ใส่ถุงยางอนามัยมันก็ยังติดได้นะครับเพราะว่าเชื้อมันไม่ได้อยู่ในเลือดในน้ำเหลืองนะครับมันอยู่ที่ผิวหนังหรือเยื่อบุ ที่เราเรียกว่าเยื่อเมือกนะครับดังนั้นแค่สัมผัสกันก็ติดแล้วแล้วถุงยางอนามัยที่มันคลุมไปถึงหัวเหน่าหรืออัณฑะหรือต้นขาหรือท้องน้อยมีไหมครับ ไม่มีนะครับไม่มีสักยี่ห้อหนึ่งเลยที่มันจะสามารถปกปิดได้หมดนะครับดังนั้นผิวหนังบริเวณนั้นซึ่งถุงยางอนามัยไม่ได้คลุมก็จะติดเชื้อมา เมื่อติดเชื้อมาแล้วสักวันมันก็จะขยับขยายเลื่อนที่ไปอยู่ในบริเวณซึ่งเกี่ยวข้องกับการสอดใส่หรือภายในนะครับแล้วแน่นอนก็ย่อมเข้าไปในช่องคลอดและปากมดลูกได้ในอนาคตอย่างแน่นอน ดังนั้นจะเห็นได้ว่าใส่ถุงยางอนามัยก็ลดโอกาสลงได้ครึ่งหนึ่งแต่ก็ไม่สามารถที่จะป้องกันได้ 100% ครับ
ครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับฟังเรื่องนี้กำลังที่จะเป็นอะไรนะครับจุดวิกฤตหรือฟังแล้วทำให้เข้าใจมากขึ้นนะครับว่าแค่ 50% ถึงจะใส่ถุงยางอนามัยก็แค่ป้องกันได้แค่ 50% เพราะฉะนั้น เดี๋ยวกลับมาฟังรายละเอียดต่อไปนะครับว่าเรื่องนี้ทั้งท่านสุภาพบุรุษและท่านสุภาพสตรีซึ่งเป็นคู่ครองหรือ partner กันเนี่ยนะครับ เขาจะต้องป้องกันยังไงหรือ ช่วยกันยังไงเพื่อที่จะลดการเสี่ยงเป็นมะเร็งปากมดลูกของในสตรีนะครับเดี๋ยวเราพักรายการสักครู่กลับมาพบกันใหม่ พักสักครู่ครับ
ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังฟังรายการ ประตูมขสู่ชุมชน รายการสาระดีๆจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ท่านผู้ฟังสามารถแสดงความคิดเห็นต่อรายการได้ที่ ศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น เบอร์โทรศัพท์ 043-348-983 หรือทาง Facebook ประตูมข.สู่ชุมชน และท่านผู้ฟังท่านใดมีข้อคิดเห็นที่โดนใจทีมงาน ทางเราก็มีของที่ระลึกส่งตามไปให้ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการประตูมขสู่ชุมชน ช่วงนี้เรายังอยู่กับท่านวิทยากรคือรองศาสตราจารย์นายแพทย์บัณฑิตชุมวรฐายีนะครับจากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลศรีนครินทร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ เราคุยกันเรื่องการป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะครับซึ่งตอนนี้เราพูดไปถึงตอน ท่าน สุภาพบุรุษที่ใช้ถุงยางอนามัย ก็ลดความเสี่ยงได้แค่ 50% ของการที่จะติดเชื้อหรืออะไรอย่างนี้นะครับสำหรับสุภาพสตรี ผมก็มีคำถามอาจารย์ต่อไปอีกนะครับอาจารย์ครับว่า สุภาพสตรี เขาจะป้องกันตัวเขายังไงเพราะว่าเขาเป็นฝ่ายรับแล้วก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดมากมากกว่า
ก็ มันฟังดูเหมือนกับออกจะธรรมะธรรมโมมากไปหรือบางคนก็คิดว่าผมพูดเล่นหรือพูดตลกหรือล้อเล่นกับเขานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันมะเร็งปากมดลูกเนี่ยนะครับเพราะว่าถ้าผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยได้ถึงกับว่าผลการตรวจมะเร็งผิดปกติหรือตรวจหาไวรัสที่ปากมดลูกผิดปกติซึ่งก็แปลว่ามีเชื้อไวรัสอยู่ที่ปากมดลูกแล้วมันก็ตีความย้อนไปได้เลยว่าก็สามีของเขาก็มีนะครับมีเชื้อเดียวกันด้วยนะครับก็ถึงส่งผ่านมาถึงตัวเขา
ครับ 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 อืม
แล้วก็คนที่เกิดรอยโรคขึ้นมาได้ก็มักจะมี2ตัว3ตัวอะไรเงี้ยก็เป็นได้นะครับ ไม่ใช่ว่ามีตัวเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดที่ผมบอกไปแล้วว่าเหมือนกับธรรมะธรรมโมเกินไปหรือเปล่านี่ก็คือ <laughs> ก็ผมก็ลองขอเล่นๆนะครับ มี3ข้อนะครับเรียงจากยากไปหาง่ายแล้วกันนะครับ
ครับ ครับครับครับ
ข้อที่1เลยนะถ้าทำได้ผมก็ไม่ต้องคุยข้อที่2ข้อที่2ถ้าทำได้ก็ไม่ต้องคุยข้อที่3เป็นต้นนะครับข้อ1เลยบอกไม่มีเพศสัมพันธ์เลยตลอดชีวิตได้ไหมครับจะได้ไม่รับเชื้อนั้นกลับมาอีก เชื้อที่มีอยู่ก็หมดไปนะถ้าเกิดคุณผู้หญิงตอบว่าทำได้สบายมากค่ะคุณหมอถือศีล8แล้วอะไรเงี้ยนะ ก็จบครับข้อ2ไม่ต้องคุยครับ ทีนี้สมมุติว่าบอกว่าไม่ได้ซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่ได้นะครับ
ใช่ก็คือมันก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์นะครับ
ครับ
การสืบพันธุ์
ก็ข้อ2ครับข้อ2ก็งั้นก็ต้องขอร้องคุณสามีฮะ
ครับ
ว่าอย่าไปมีเพศสัมพันธ์กับหญิงอื่นเพราะถ้าไปมีเพศสัมพันธ์กับหญิงอื่นเดี๋ยวได้เชื้อตัวที่2ที่3 4 5มาอีกเพราะเชื้อที่มันก่อให้เกิดมะเร็งได้ตอนนี้เท่าที่เราทราบมีอยู่15ชนิดนะครับถ้าเกิดได้มา1ชนิดก็ยังดีกว่าได้มา2นะครับได้มา2ก็ยังดีกว่าได้มา3ใช่ไหมครับ
อือฮึ ครับ อืม
ดังนั้นขอให้คุณผู้ชายหยุดซะถ้าจะมีเพศสัมพันธ์ก็มีกับภรรยาคนเดียวนะอันนี้ข้อ2ยากพอสมควรนะครับไม่ใช่ง่ายนะครับดังนั้นถ้าคุณผู้หญิงบอกว่าสบายมากข้อ2ข้อ3ผมก็ไม่คุยอะครับ
ครับ ครับ อืม
ใช่ไหมครับทีนี้บางท่านบอกว่า
เพราะว่าจริงๆแล้วผมว่ามันก็ยากแหละเพราะว่าเราไปกำหนดตัวผู้ชายซึ่งเราไปบังคับเขาไม่ได้
ถูกต้องครับเพราะผมมั่นใจว่าคุณผู้หญิงจะตอบได้ว่าดิฉันไม่มีคู่นอนคนอื่นแน่นอน
อือฮึ
มีสามีคนเดียวผมมั่นใจอย่างนั้นนะครับก็ต้องไปขอคุณสามีนั่นแหละเชื้อมันจะได้จำกัดอยู่แค่เชื้อตัวเดิมนะฮะการรักษาก็จะง่ายขึ้นหรือการก้าวไปเป็นมะเร็งก็จะโอกาสน้อยหน่อยนะครับทีนี้ข้อ3ว่ายังไงครับข้อ3ก็สมมุติว่าคุณผู้หญิงบอกว่าคุณสามีคงทำไม่ได้หรอกยังไงก็คงต้องมีคนอื่น
ครับ
สมมุติซึ่ง ก็ผมคิดว่าพอสมควรทีเดียวที่คุณผู้หญิงก็จะตอบอย่างเงี้ยยังไงก็ทำไม่ได้หรอกไปบังคับเขาไม่ได้หรอกต้องปล่อยเขาไปเที่ยวไปนู่นไปนี่บ้าง
อืม
ก็จะขอข้อ3แล้วกันครับก็คือถ้าจะมีเพศสัมพันธ์กับคุณเนี่ยนะ คุณสามีจะมีเพศสัมพันธ์กับคุณภรรยาเนี่ย
อือฮึ
ก็ขอให้ใส่ถุงยางอนามัยทุกครั้งเพื่อลดโอกาสที่จะเอาเชื้อมาให้คุณลงครึ่งหนึ่ง
อืม อืม
ขอแค่นี้เองครับ ทำข้อ1ไม่ได้ข้อ2ได้ข้อ3ข้อ1ก็คล้ายๆศีล8ใช่ไหมครับข้อ2ก็ศีล5ไงครับ
ครับ
ส่วนข้อ3ก็ปุถุชนแหละครับ
อืม
ก็เรารู้กันอยู่ว่าคุณผู้ชายนี่ควบคุมลำบากนะครับ ถ้าพ้นจากข้อ3ไปแล้วมีข้อ4ไหมครับก็ไม่ต้องแล้วล่ะครับถ้าอย่างนั้นก็ตามสบายนะฮะ
อืม อืม
ก็เรียงลำดับความยากง่ายในการที่จะป้องกันไม่ให้โรคมันก้าวหน้าไปได้แบบนี้นะครับ
ฟังแล้วเนี่ยจริงๆเป็นข้อที่ สุภาพสตรีจะบอกคู่นอนตัวเองให้ปฏิบัติตามที่อาจารย์หมอบัณฑิตบอกนะครับก็คงเป็นเรื่องการตกลงหรือคุยกันเพื่อช่วยฉันเธอก็สละทำให้หน่อย1 2 3อย่างที่อาจารย์หมอพูดก็จะทำให้โลกเราเนี่ยมีคนที่เป็นมะเร็งปากมดลูกลดลง
ใช่ครับ
นะครับเราก็จะสูญเสียคนที่รักไม่ว่าจะอยู่ในฐานะภรรยาแม่ของลูกหรือคุณยายคุณย่าอะไรเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเกิดในสตรีซึ่งหลายๆช่วงอายุใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
อ๋อที่สำคัญเลยคือวัยที่เจอที่เยอะที่สุดเลยคืออายุประมาณ
ครับ
45-55 ปี
หมดประจำเดือน
กำลังจะหมดถึงหมดแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
มัน เป็นวัยที่สำคัญสำหรับคุณผู้หญิงมากๆเลยนะครับจะเห็นว่าเป็นวัยที่กำลังมั่นคงกำลังเลี้ยงลูกได้ดีลูกกำลังเข้ามัธยมเข้าชั้นมัธยมมีความสุขหรือเข้ามหาลัยปรากฏว่าถ้าเกิดแม่มาเสียชีวิตช่วงนี้นี่ชีวิตลูกนี่เหมือนแพแตกนะครับ
ครับ อืม มีความสุข อืม หมายถึงว่าวัยรุ่นคนนั้นก็จะ
แย่เลยครับขาดพ่อเนี่ยเหมือนห่อหักเองนะฮะ
อืม ครับ
ขาดแม่วัยเนี้ยฮะ
แพ้แตก
แพแตกเลยครับวัยรุ่นด้วยนะครับ
ครับ ก็สำคัญอีกนะครับอาจารย์ครับทีนี้ฟังดูแล้วเมื่อตะกี้เนี่ยไปอาศัยคุณสุภาพบุรุษหรือสามีมากไปเลย
ครับ
สามประเด็นนั้นน่ะ ตัวเขาเองมีทางป้องกันไหมครับตัวสุภาพสตรีเองจะ ทำยังไงหรือมีวัคซีนหรือมียาอะไรมาช่วยเขาหน่อยได้ไหมครับ
จะ ยุ่งยากหรือตลกเกินไปไหมครับถ้าผมจะบอกว่าก็คงต้องเลือกสามีดีๆ
ประเด็นนี้นะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม
นั่นคือในอดีตมันก็เลือกไปแล้วอ่ะใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
ทีนี้ก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์นี่สิครับมีครับมีที่เราเรียกว่าวัคซีนป้องกันไงครับ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งก็มีอยู่ในท้องตลาดอยู่2ยี่ห้อนะครับผมไม่ขอกล่าวถึงแล้วกันทีนี้มันป้องกันไวรัสชนิดไหนก็ป้องกันชนิดที่เจอบ่อยที่สุดเมื่อกี้ผมเพิ่งบอกไปว่าไวรัสที่ก่อมะเร็งได้มันมี15ชนิดนะครับ
ครับ ครับ
ตัวที่เจอบ่อยที่สุดก็คือชนิด16และชนิด18นะครับที่เหลือช่างมันเถอะนะครับ
ครับ ครับ
2ชนิดนี้รวมกันเนี่ยคิดเป็น70%ของทั้งหมดนะครับ
อืม ครับ
ดังนั้นถ้าฉีดวัคซีนที่มี2เชื้อนี้อยู่ในวัคซีนนั้นก็จะสามารถป้องกันได้เพราะประสิทธิภาพมันเกือบ 100% นะครับ
ครับ
เมื่อฉีดไปแล้วเนี่ยก็สามารถป้องกัน2ชนิดได้เกือบ 100% แต่ถามอาจารย์เถอะครับแล้วสามารถป้องกันเชื้อที่ก่อมะเร็งได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับอาจารย์
อืมฟังแล้ว
70% ไงครับอาจารย์ 70% ในเมื่อมันป้องกันไม่ได้ 100% ถามว่ายังต้องเลือกสามีที่ไม่มีคนอื่นมีฉันคนเดียวอยู่ใช่หรือเปล่า ผมก็ขอตอบว่าใช่เลยนะครับ แล้วยังต้องไปตรวจ เช็คมะเร็ง ประจำปีหรือประจำ2ปีอย่างที่ว่าไปเมื่อกี้อยู่หรือเปล่าก็ต้องอีกนะครับเพราะว่ามันก็ยังมีโอกาส 30% ใช่ไหมครับ ที่วัคซีนไม่สามารถจะป้องกันได้
อืม
ต่อให้ฉีดวัคซีนครบ3เข็ม016หรือ026แล้วแต่ยี่ห้อเนี่ยนะครับ วัคซีนมีประสิทธิภาพ 100% เลยสมมุตินะครับซึ่งจริงๆก็เกือบนะครับ ก็ยังไม่สามารถป้องกันไวรัสทั้งหมดที่ก่อมะเร็งได้อยู่
อืม
ดังนั้นจึงได้บอกว่า มันก็ต้องพึ่งอย่างอื่นด้วยก็คือสามีก็ต้องไม่มีคนอื่นนะครับตัวเจ้าตัวเองก็ต้องมาเช็คสุขภาพประจำปีด้วยครับ
ครับอาจารย์ครับ ต้องบอกว่าความที่วัคซีนมันไม่สามารถจะบอก 100% ได้ เพราะว่ามันไม่ได้ครอบคลุมเชื้อชนิดอื่น
ทั้งหมด
นะครับเพราะว่าที่อาจารย์บอกมันมีหลายสิบชนิดเนี่ย15ชนิดเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับต้องบอกว่า อย่ามั่นใจนะครับก็ต้องไปพยายามที่จะ ใช้วิธีอื่นร่วมนะครับนั้นก็ ฟังแล้วเนี่ยเราไม่อยากสูญเสียเราอยากรายการทางรายการของเราเองก็อยากจะส่งความปรารถนาดีแล้วก็ให้ความรู้เรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยฝากไว้อีกนะครับอาจารย์ครับมันคงมีรายละเอียดเยอะในเรื่องการฉีดวัคซีนเมื่อไหร่จะต้องมาแล้วฉีดกี่ครั้งอันนี้ยังไงครับ
วัคซีนเนี่ยเขาออกแบบมาให้เหมาะสมกับสตรีก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์ก็คืออายุประมาณ12ปีนะครับ ก็คือเด็กวัยรุ่นซึ่งกำลังจะเข้าสู่วัยสาวนะครับ ก็ฉีดประมาณสักป.6 ถึงม.1 นี่กำลังดีนะครับ
ครับ
สำหรับเด็กผู้หญิงทุกคนก่อนมีเพศสัมพันธ์ครับ
เข็มแรก เข็มแรก
ยังไงก็ตามสำหรับสตรีท่านอื่นๆซึ่งจริงๆแล้วก็อายุเกินแล้วนะครับแต่ยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์ถามว่าเหมาะสมไหมผมตอบได้เลยว่าเหมาะสมอย่างยิ่งอยู่ดีนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ที่เริ่มไม่ค่อยจะเหมาะนะครับก็คือสตรีที่มีเพศสัมพันธ์ไปแล้วเพราะว่าอาจจะติดเชื้อชนิด16หรือ18ไปแล้วด้วยซ้ำวัคซีนนี้เป็นวัคซีนป้องกันถ้าติดไปแล้วมันก็ไม่ช่วยอะไรนะครับ
ครับ อืม
แต่โชคดีนะครับผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อติดไปแล้วมากกว่า 80% ก็ได้ภายใน2ปีจะหายได้เองนะครับ ดังนั้นถ้าหายก็หายเพราะตัวคุณเองไม่ได้หายเพราะฉีดวัคซีนนะครับ ดังนั้นก็ใช้วิธีติดตามเช็คประจำปีแล้วกันนะครับถ้าหากพบว่ามันมีรอยโรคระยะอ่อนๆส่วนใหญ่ก็หายได้เองติดเชื้อไวรัสเฉยๆก็หายได้เอง ถ้าติดเชื้อระยะใกล้มะเร็งหรือเป็นมะเร็งแล้วก็รับการรักษาเพิ่มเติมตามความเหมาะสมต่อไปนะครับซึ่งหมอก็มักจะใช้คำพูดว่าก็ไปส่องกล้องแล้วตัดชิ้นเนื้อนะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย ผมและก็ทีมงานเนี่ยก็ทำอยู่สัปดาห์ละ 10-20 รายอยู่แล้วนะครับ จะเห็นว่าเยอะมากใช่ไหมครับ งานเนี้ยนะฮะเป็นเรื่องปกติครับเป็นเรื่องธรรมดามากๆแทบไม่เจ็บปวดอะไรเลยนะครับในการตรวจเพิ่มเติมดังนั้นได้โปรดอย่ากลัวครับว่าถ้าเช็คมะเร็งปากมดลูกแล้วเกิดรู้ว่าเป็นขึ้นมาเนี่ยไปฆ่าตัวตายดีกว่าไม่มีทางรักษาแน่นอนเป็นมะเร็งแล้วต้องตายแน่นอนไม่เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราเจอระยะก่อนมะเร็งซึ่งหายได้ 100% ผมกล้าพูดอย่างนั้นแต่ถ้าเป็นมะเร็งแล้วมันก็ลดลงตามระยะนั่นแหละครับ
ครับต้องบอกว่า มีรายละเอียดอีกนะครับแล้วก็พอดีเวลาอาจจะน้อยเกินไปสำหรับหัวข้อนี้นะครับแต่ว่าวันนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณท่านวิทยากรนะครับคือท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์บัณฑิตชุมวรฐายีนะครับจากภาควิชาสูตินรีเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับโดยอาจารย์ได้ให้เบอร์โทรศัพท์ของภาควิชาซึ่ง ทางคณาจารย์ก็คงช่วยกันตอบคำถามนี้ได้นะครับเกี่ยวกับมะเร็งปากมดลูกนะครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมสามารถโทรศัพท์ไปได้ที่ เบอร์ของภาควิชาสูตินรีเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นที่เบอร์โทรศัพท์ ช้าๆนะครับ043 363 030 043 363 030นะครับสำหรับรายการวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับต้องขอขอบคุณท่านวิทยากรคือรองศาสตราจารย์นายแพทย์บัณฑิตชุมวรฐายีจากภาควิชาสูตินรีเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นอย่างสูงขอบคุณท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วเราทั้งสองคนลาไปก่อนขอบคุณอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ